ครับผมสวัสดีครับนะครับช่างหลิวคนเดิมนะครับ ก็มาต่อกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการ calibrate แบบ manual นะครับว่าเจ้าตัว ZPH เนี่ยมัน manual เขามีอะไรบ้างนะครับเขา cal ยังไง calibrate ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณสมบัติของการ calibrate ของตัวเครื่องนี้เขามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราเสียบ eCal นะครับ ตัวเครื่องเขาจะ detect เองนะครับเขาจะเห็น eCal เรานะครับ เวลาเรากด calibrate นะครับ เขาก็จะขึ้น eCal ให้เรานะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ เราก็กด continue ก็ทำงาน เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมทำให้ดูนะครับ สำหรับใน ในส่วนของที่เป็น manual เนี่ยนะครับ ที่เป็น use เราเนี่ยแบบ เรา calibrate เองนะครับนะครับ ในส่วนของการ calibrate ท่านมีต้องมี cal kit นะครับ ต้องต้องมี cal kit แบบนี้นะครับ ก็จะมีหลาย หลายแบบนะครับ ก็คือหลายความถี่นะครับ บางตัวก็สามกิกสองกิกสามกิกนะสี่กิกนะครับหกกิกนะครับ สิบสอง สิบแปดนะครับก็ก็จะมีหลายหลายรุ่นนะครับ support ความถี่หลายรุ่นอย่างตัวนี้ก็ความถี่ใช้งานถึงแค่สี่กิกนะครับ ก็ตัว calibrate ก็สี่กิกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ full หนึ่ง port นะครับ full หนึ่ง port หมายความว่ายังไงนะครับว่า full หนึ่ง full หนึ่ง port นี่ก็คือ เรา calibrate นะครับ calibrate Open Short Load นะครับ Open Short Load เลยนะครับ full นะครับ full หนึ่ง port นะครับ นะครับ Open นะครับเนี่ย Open Short แล้วก็ Load นะครับ นะครับ Open Short Load full หนึ่ง port นะครับ cal สามอย่างนะครับ นะครับ เรากดเข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ย นะครับ ก็เตรียม calibrate kit นะครับ อันนี้ก็คือ อ่าเขาจะบอกว่าอ่า แซด สองแปด ใช่ไหมครับเป็นรุ่น แซด สองแปด นะ แต่ตรงนี้เป็นเป็นเป็น แซด สองเก้า นะครับที่ผมมีอยู่นะครับ เราก็สามารถไปเลือก calibrate kit ได้นะครับเนี่ย calibrate kit นะครับ เราก็มาเลือกที่นี่นะครับเนี่ย นะครับ เราก็มาเลือกที่นี่นะครับ load นะครับ นะครับ แล้วเราก็มาที่ full หนึ่ง port นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น แซด สองเก้า ให้เราแล้วนะครับ เนี่ยก็คือตัวรุ่นนี้เลยนะครับ แซด สองเก้า นะครับ เราก็กด continue นะครับ continue ยังไงนะครับ เขาก็ กด continue เขาให้เราใส่ open นะครับ เราก็ใส่ open เข้าไปนะครับ open แล้วก็ short นะครับ แล้วก็ load นะครับ นะครับ open short load นะครับ อ่า นะครับ open short load นะครับ เราก็หมุนเข้าที่หัวเครื่องตามลำดับนะครับ นะครับ เราหมุน open ใส่นะครับ เราก็กด continue นะครับ เขาก็ใช้ใส่ short เราก็หมุน short ใส่เราก็กด continue หมุน load ก็กด continue นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการ cal แบบ full one port นะครับ full one port นะครับ แล้วก็เลือก cal kit นะครับ เลือก cal kit ได้นะครับ ก็คือเรามี cal kit รุ่นไหน เราก็เลือก cal kit รุ่นนั้นนะครับ สำหรับ Rohde Schwarz มันก็มีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยผมกดให้ดูใหม่นะครับสำหรับตัว Cal Kit ของ Rohde Schwarz นะครับ ก็ มีเยอะนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ นะครับ มีทั้ง female ทั้ง male นะครับ ที่เป็น ขั้ว N type นะครับ เป็น เอส เอ็ม เอ อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็สามารถมาเลือก Cal Kit ตัวนี้นะครับ เพราะถ้าเรา save เป็นไฟล์ setup เนี่ยเวลาเราไปใช้งานเนี่ยนะครับ เรา ท่านจะเห็นปุ่ม wizard เนี่ยนะครับ เราสามารถ save setup เราไปหน้างานเราก็ jump jump สายเข้านะครับที่หัวเครื่องเนี่ยเราก็เรียก wizard นะครับ ไฟล์ wizard ของเราที่เราที่เราเซตไว้เนี่ยนะครับ เราเซตไว้เราก็มาสามารถมาทดสอบเจ้าตัว site ตัวนั้นได้เลยนะครับ เราก็กด save มันก็จะ save ไว้ที่ wizard นะครับ เราก็สามารถนำไฟล์ตัวนี้เนี่ยมาทำเป็น report ได้นะครับ ก็ gen report ออกจากตัว Instrument View เลยนะครับ มันก็จะแสดงรายละเอียดหมดทุกอย่างนะครับ ว่าเราเครื่องมือเราตั้งค่ายังไงนะครับ calibrate เอาอะไรเป็นตัว calibrate นะครับ นะครับเป็น Cal Kit เป็นตัวไหนนะครับเขาก็จะบอกในรายละเอียดของใบ report นั้นทั้งหมดเลยนะครับ username เป็นของบริษัทอะไรนะครับ เราสามารถไปใส่ได้นะครับ ใครเป็นคนทดสอบนะครับ เราก็ใส่ชื่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับการ ใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวทำ report นะครับ มันสะดวกมากนะครับ สะดวกจริง ๆนะครับ นะครับ ผมเล่นตัว ZVH เนี่ยผมชอบเลยนะครับ แต่ผมคือเขาไม่มี ที่ผมขายไปก็หนึ่งเลย เขาไม่มี Smith Chart ให้ผมนะครับ ผมก็เลยขายนะครับ เพราะถ้าผมซื้อ Smith Chart ใส่ก็อยู่ option ตัวนั้นประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมก็เลยว่ามันไม่จำเป็นนะ ผมขายทิ้งแล้วซื้อตัวใหม่ดีกว่านะครับ ผมก็ไปซื้อ Anritsu ตัว Cell Master มาตัวนั้นก็เป็น full two port นะครับ เป็น network ในตัวนะครับ ก็ซื้อมาเรื่อยครับ ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ ชอบซื้อนะครับ คนอื่นเขาอาจจะเล่นวิทยุสื่อสารนะครับ แต่ผมชอบซื้อเครื่องมือนะครับ ครับ ซื้อมาขายไปขาดทุนนิดหน่อยแต่ผมได้ความรู้ได้ใช้งานมันนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น Easy หนึ่ง Port นะครับ Easy หนึ่ง Port เนี่ยเป็นยังไงนะครับ Easy หนึ่ง Port เนี่ยถ้าเทียบกับ Agilent หรือว่า Keysight เนี่ยก็จะเป็น option ที่เราซื้อเพิ่มก็คือเป็น option Quick Cal นะครับ option Quick Cal นะครับ หรือว่า Quick Calibration นะครับ ตัวนั้นน่ะต้องซื้อใส่ผมซื้อใส่นะครับ ตัว ตัว Fielfox เครื่องก่อนที่ผมขายไปนะผมซื้อใส่ก็คือตัวนั้นนะผมซื้อ full option เลยนะครับ ทั้ง full two port ทั้ง Quick Cal นะครับ ซี เอ เอ็น เอ นะครับ ซื้อใส่หมดเลยครับ ก็คือ full option ตัวนั้นที่ขายไปนะครับ เป็นตัวหกกิกด้วยนะครับ ก็ซื้อใส่เต็มนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู e easy หนึ่ง port เนี่ยเป็นยังไงนะ easy หนึ่ง port ก็เหมือนกับ quick cal นะครับ นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ easy หนึ่ง port นะครับ นะครับ เขาบอกว่าให้เราอะไรครับ remove อะไร อ๋อ ใช่ครับ ก็คือไม่ต้องใส่อะไรที่หัวนะครับ นะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ที่หัวเครื่องนี้นะครับ นะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ทั้งตัว ดี ยู ที Standard Cal ดี ยู ที หรือสาย Jumper Cable อะไรพวกนี้นะครับ นะครับ from the device port นะครับ ก็คือไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ นะครับ เป็น easy อ่า เป็น easy หนึ่ง port นะครับ ตัวของ Agilent ก็เหมือนกันนะครับ Agilent ก็คือแต่ Agilent นะ cal สองอย่างนะครับ ก็คือ Open กับ Load นะครับ Open กับ Load นะครับ นะครับ Open กับ Load แต่ไม่ต้องใส่ช็อตนะครับ ตัว Quick Quick Cal นะครับของเขานะครับ เราก็กดไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะเป็น Calibrate Open นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นะครับ ทีนี้อ่าโอเค เป็น normal cal โอเค โอเค ถูกต้องแล้วครับนะครับ อ่านะครับ use calibration ก็คือที่เราทำมาเนี่ยแหละครับ เป็น use เป็น เป็นตัวบุคคลตัวเราเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ ecal นะครับ ก็คือเป็น use มันจะขึ้นเป็นแถบสี อ่า ฟ้าฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเรากดปั๊บ มันก็จะกลายเป็น เป็น non cal นะครับ ก็คือไม่ได้ calibrate นะครับ นะครับ ถ้าเราใช้ use นะครับ ก็คือที่เราอย่างเรา cal open หรือ cal ตัว full full one port ไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น อ่า normal cal นะครับ normal calibrate นะครับ นะเป็น normal calibrate นะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ ไม่ได้กดเนี่ย use calibration เนี่ยก็คือมันไม่ได้ cal นะครับ มันยังไม่ได้ cal นะครับ แต่ถ้าเรา cal แล้วเราจะเปิดตัว calibrate ของเราไว้ใช้งานก็ ก็จะกดแล้วขึ้นเป็นแถบสีอย่างนี้นะครับสำหรับที่เป็น use cal นะครับ ส่วนตัว calibration kit นี่ก็คือไปเลือกตัวที่ cal kit ที่เราใช้งานเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกเนี่ยมันจะไปอยู่ในใบ report เราด้วยนะครับ ว่าเราใช้อะไร calibrate นะครับ นะครับ ข้อดีของ Rohde Schwarz นะครับ ก็คือทำ report ได้นะครับ เก็บไฟล์นะครับ ใช้ wizard เนี่ยนะครับ ใช้ wizard แล้วก็ไปเก็บไฟล์ที่หน้างานนะครับ เก็บค่าที่หน้างานมาก็ save แล้วกลับมาเสียบกับ ดึงไฟล์ wizard ออกไปนะแล้ว เอาไปทำเป็น report ได้เลยนะครับ มีโลโก้โลโก้บริษัทใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีใบ report ที่มีตราของ Rohde Schwarz ให้ด้วยนะครับ ในใบ report นั้นนะครับ เราก็สแตมป์ ตรา Rohde Schwarz ให้ด้วยนะครับ ซึ่งแบรนด์อื่นจะไม่มีนะครับ แบรนด์อื่นจะไม่มีโลโก้ให้นะครับ อย่างของ ของ Anritsu เนี่ยที่ผมใช้เป็น report gen report จาก Anritsu ก็ไม่มีนะครับ เราต้องไปเอาโลโก้มาใส่เองนะครับ แต่ว่าของ Rohde Schwarz เขาใส่โลโก้ Rohde Schwarz ให้เลยนะครับ เพราะว่าเรา gen ออกมาจากเครื่องของเขานะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับ calibration หรือ calibrate เนี่ยครับการ calibrate เครื่องนะครับ antenna analyzer เนี่ยนะครับแบบ user นะครับเป็น user เราเนี่ยเป็น use เราเนี่ยนะครับเป็นคนใช้งานเนี่ยนะครับไม่ใช่ ecal นะครับใช้คน cal นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนะครับ แนะนำให้ให้ลองใช้ดูให้ลองไปซื้อมาใช้ดูนะครับผมชอบเลยนะครับผมจับวันแรกผมชอบเลยนะครับ ครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาออกหน้างานเนี่ยเราจะไม่ค่อย เราจะไม่กล้าถือไปออกหน้างานนะเพราะมันแพงนะครับ <laughs> นะมันแพงแล้วก็ไปทำงานบนที่สูงเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ถือไปเลยนะครับผมไม่ถือไปเลยนะครับ ผมก็จะถือไอ้ตัวเครื่องไอ้ เอส บี สี่สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยครับให้น้องเขาขึ้นไปปีนวัดแล้วก็เราอยู่ข้างล่างเราก็ใช้ตัวนี้วัดก็ได้นะครับ นะเพราะว่ายังไงก็ติดรถตู้ไปอยู่แล้วนะครับทั้งตัว เอส บี สี่สี่ศูนย์หนึ่งหรือว่าจะเป็นตัวไอ้ ZPH ตัวนี้นะครับส่วนอริสื่อสองตัวนั้นก็คือซื้อมาก็ตัวหนึ่งยังไม่ได้ส่งสอบนะครับยังไม่ส่งสอบเทียบต้องส่งไปสอบเทียบก่อนนะครับ ก็คือถ้าสอบเสร็จก็จะขึ้นไปติดไว้บนรถตู้เหมือนกันนะครับเอาไว้ทดสอบ การแพร่คลื่นต่างๆนะครับ ก็ โอเคนะครับ calibration แบบ use นะครับ user calibration นะครับ user นะครับ ง่ายๆนะครับใช้งานง่ายนะครับ option มาเต็มนะครับ นะครับขาดอย่างเดียวนะครับก็คือ full two port นะครับหรือว่าเป็น transmission นะครับที่ว่าวัดสามารถทดสอบ เอส สองหนึ่ง ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะตอนนี้เรามีแค่ reflection นะครับที่เป็น เอส หนึ่งหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็น เอส สองหนึ่ง เราก็ต้องไปซื้อ option มาเพิ่มนะครับตัวหนึ่งก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับเฉพาะ option อย่างเดียวนะครับเพราะว่า ZVH นะผมถามไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เขาขายตัวแสนกว่าบาทนะครับถ้าอยากได้ Smith Chart ก็ต้องเพิ่มเงินอีก ห้าหมื่น นะครับ นะครับผม <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับผมนะครับนะครับสนับสนุนผมได้นะครับ สนับสนุนผมได้นะครับแต่ก่อนช่องผมเนี่ยเปิดทำรายได้นะครับแต่ว่าพอเขาเปลี่ยนระเบียบใหม่เปลี่ยนกฎใหม่ผมทำผมไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อ่าเพราะว่าผมหยุดทำไปหลายปีนะครับไม่ได้ทำเลยนะครับหยุดทำไปหลายปีเพิ่งกลับมาทำใหม่นะครับ ก็เลยต้องเก็บ ชั่วโมง ยอดยอดดูครับชั่วโมงดูนะครับใหม่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ